นี่คือสนิมนะคะ ช่างทองกำลังทำความสะอาดขูดสนิมออกจากแผงแม่เหล็กมอเตอร์บัสเลสนะคะ
Everybody shake it, baby.
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูมอเตอร์บัสเลสค่ะ ตัวนี้หน้ากว้างของตัวแม่เหล็กอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วเลยนะคะเนาะซึ่งใหญ่มากๆค่ะ ใหญ่มากแล้วก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่เมียช่างเคยรับมอเตอร์บัสเลสมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อจักรยานไฟฟ้านะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์ก็ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่มากๆ แล้วเมียช่างที่วันนี้ที่จะมานำเสนอก็คือการดูแลบำรุงรักษานะคะ ตัวเนี้ยทิ้งอยู่กับร้านเมียช่างประมาณสามอาทิตย์ค่ะ เพื่อหล่อลื่น ก่อนที่เราจะไปอัดออกนะคะ นี่ต้องอัดออกนะคะเนี่ยที่ช่างทองถูออกมานี่คือสนิมนะคะ ปนกับน้ำมันที่เมียช่างได้หล่อลื่นไว้นะคะ คือแช่น้ำมันไว้เลยนะคะ ตรงนี้คือร่องแม่เหล็ก ซึ่งเป็นล้อเล็กๆเราจะเห็นเลยนะคะ ว่าเป็นแม่เหล็กเล็กๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้าและจะมีร่อง แต่ตอนเนี้ยร่องเขาปกคลุมไปด้วยสนิมค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถดึงออกเองได้เลยนะคะ ต้องใช้แท่นอัดนะคะ ดัดอัดออกดูดออกเท่านั้นนะคะ และต้องหล่อลื่นไว้เนาะสำหรับช่างท่านใดที่ได้รับงานนี้มาก็คือก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะ ว่าให้แช่น้ำน้ำมันไว้เนาะให้หล่อลื่นไว้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพันใหม่กัน
อืม แล้วก็เนี่ยให้ดูว่ามันไหม้นะครับเห็นไหม
นี่เห็นไหมคะนี่นี่นี่รอยไหม้นะคะ นี่คือไหม้แล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ ให้แช่น้ำมันไว้ตามสมควรนะครับ แล้วก็ลองไปอัดดูนะครับ ถ้ามันออกก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าเราไปอัดออกโดยตรงเนี่ย ตัวแม่เหล็ก
การที่เรา
บัตเหล็กข้างในอาจจะหลุดนะครับ
เรารับมาแล้วเราอัดออกโดยตรงเลยไม่ได้นะคะเนาะช่างทองแนะนำเลยนะคะรับรองว่าพังแน่
ก็แช่น้ำมันไว้ประมาณสมควรนะ สมควรแล้วลองไปอัดดูนะครับ
ค่ะเนาะ
ใช้โซเน็กนะครับโซเน็ก
เนี่ยค่ะ ใช้โซนิกฉีดเนาะ
ฉีดแช่ไว้นะ
ฉีดแช่ไว้คือช่างที่ทำต้องใจเย็นๆนะคะ
แล้วก็ไป
เนาะ แล้วก็แนะนำเจ้าของด้วยนะคะ เจ้าของของมอเตอร์บัสเลสที่มีไซส์ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ถ้าส่งให้ช่างซ่อมก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องคือต้องมีเวลาให้ช่างซ่อมด้วยนะคะ เพราะว่า
แล้วก็
เขาจะทำงานยากมากๆ แล้วก็อยากถ้าเผื่อต้องจอดทิ้งไว้ หาที่ซ่อมไม่ได้ก็อยากให้หมุนล้อด้วยนะคะ ไม่ใช่จอดทิ้งไว้เลย โดยที่เราไม่ได้ไปยุ่งกับล้อเขาเลย เขาก็จะเป็นสนิมเกาะหนามากค่ะ เนี่ยค่ะเนาะ
นี่นะครับ ก็ไม่
เนี่ยช่างก็เลย
ไม่แน่ใจว่าตัวนี้น่าจะไปลุยน้ำนะ ถ้าลุยน้ำแล้วก็ไปแช่ไว้ก็จะอาการมาก็จะมีสนิมเยอะอย่างนี้นะครับ
อืมแต่เมียช่างไม่แน่ใจนะคะ ว่าลูกค้าได้ไปลุยน้ำมาไหม เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนั้นมันจะมองแทบไม่เห็นร่องแม่เหล็กเลยนะ
หรือ หรือถ้ารถคันไหนยังวิ่งได้อยู่นะครับ แต่มีเสียงนะ ก็แนะนำให้ service ด้วยการถอดแม่เหล็กมาเคลือบพ่นสีใหม่นะครับ ชุดนี้กับชุดแม่เหล็กตัวนี้นะ ก็ทำการทำความสะอาดนะ
อืม
เดี๋ยวพอช่างทำความสะอาดเสร็จมันจะเงานะครับ
เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปใหญ่นะคะ
ตรงนี้มันมันจะไม่มีสนิมพวกนี้นะ
นี่เป็นคลิปสั้นๆ มาแนะนำวิธีการรักษาแล้วก็มาบอกว่าเราถอดออกยากมาก ซึ่งอยากให้บำรุงรักษาดีๆเนาะ แล้วก็ช่างทองแนะนำว่าใครที่มีล้อรุ่นนี้ก็ให้ service นะคะ ก็คือถอดออกมาแล้วทำความสะอาดพ่นสีกันสนิม
เวลาวิ่งไปแล้วมันมีเสียงดังนะครับ เสียงดังเหมือนมันมีอะไรสีกันอยู่ในล้อนะครับ ก็ให้ถอดออกมา service ได้เลยนะครับ การ service ก็คือถอดน็อตฝานะครับ ฝาฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ให้เรามองดูว่ามันมีคราบดำๆอย่างนี้ไหม มันมีสนิมดำๆอย่างนี้ไหม แต่ถ้าเป็นเหล็กเงาๆอย่างข้างบนนี่ก็คือยังใช้ได้นะ แต่ถ้ามันดำอย่างเงี้ย เราก็ต้องถอดนะครับ แต่ขั้นตอนการถอดก็ต้องใช้ความรู้ความชำนาญนิดนึง เป็น เป็นไปได้ก็ให้ช่างที่มีประสบการณ์ถอดให้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไปอ่ะ มันก็อาจจะไหม้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ไหม้นะ นี่คือไหม้ น่าจะไหม้เพราะสกปรกนะ ไม่ ไม่น่าจะไหม้เพราะอย่างอื่น นะครับอาการช็อต
ค่ะเนาะ
อาการไหม้ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เมียช่างก็มานำเสนอประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปใหญ่ เป็นการพันมอเตอร์บัสเลสตัวนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ประกอบส่งลูกค้าเลยจ้านะคะ ซึ่งมอเตอร์บัสเลสตัวนี้ เอฟ ซี ส่งมาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้เมียช่างหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เมียช่างก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ